สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบทุกท่านเจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเสริมหินคลุกครับ ตรงนี้มัน แอ่นครับ สั่งหินคลุกมาสองพ่วง เสริมหินคลุกก่อนครับ แก้ซอฟด้วยเมื่อกี้ ควักดินเปียกขึ้นมาแล้วก็ผสมปูนลงไปคืนครับ แล้วก็เอาหินคลุกมาเท นี่ ใส่หนาๆไปเลย มันซอฟดีนัก นี่อ๋อ เจ้าหัวโปรเฟียครับสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงิน <laughs> สีฟ้า หัวโปรเฟียสีน้ำเงิน ชาวบ้านก็สัญจรลำบากครับ เรากำลังก่อสร้างอยู่ รีไซเคิลก็ ไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับจอดอยู่ตรงนั้น น่าจะ น่าจะท่อดูดน้ำ เสียบไม่เข้าครับน่าจะเสีย ครับเดี๋ยวล้มกองแป๊บหนึ่งครับ ครับมาต่อครับเมื่อกี้เท ตัวลูกเสร็จแล้ว แล้วก็ลงตัวแม่ ผมก็ล้มกองไว้ อยู่กับรถเกรด หนึ่งร้อยสี่สิบเฮดเหมือนเดิมครับ อีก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  อ๋อ เออ ไป เลยเลย ไป ไป หมดเลย อ้าว เออ โอ้รีไซเคิล รีไซเคิลก็ทำงานต่อแล้วน่าจะซ่อมเสร็จแล้ว
ยังเซลล์อ่อนะ
บาทเสริมเสริม
เซลล์បើគិតយកនឹងយកនឹងលងយងងលើស្ងួត
อันนี้โยโมปินา
រុំនខន
เออ
គិតឲ្យទៅយករុំនខន គេចូលទៅយកហ៊ុនគុណនឹងយងលងហើយតែគេណាចូលយកនឹងហើយស្ងួត
<laughs>
ទៅវាល្អហើយអានេះទៅមកប្រែស្ងួតមើលដល់មើលតែ
บาท
ស្ងួតទឺទៅស្ដោយើងដល់បាក់ត្រជឺចូល
ได้หุยหุยพอดี
ហ៎
ได้หุยหุยพอดี
พอดีเลยมั้ย
บาท เดี๋ยวล้มก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ